ราศีกรกฎ เรามาดูดวงชะตาพื้นฐานทั่วไปในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ของชาวราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม จนถึงวันที่ 16 สิงหาคม ดวงชะตาพื้นฐานจะเป็นอย่างไรบ้างเราไปดูกัน ดวงพื้นฐานในเดือนนี้ ชาวราศีกรกฎเนี่ย ก็เรียกว่าใจร้อน ร้อนใจ นะคะ มีความหวาดระแวงมากเลยอ่ะ หนึ่งเลย ไปฟังคนที่เขาพูดไม่ใช่เรื่องจริง พูดที่มันดูดีเกินจริงอ่ะ ให้ระวังไว้นะ ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องความรักหรือเรื่องเงิน หรือแม้กระทั่งลีอาบอกว่าการลงทุนแล้วดีก็อย่าเชื่อนะคะ <laughs> ท่านต้องศึกษาด้วยตัวเอง ชาวกรกฎเนี่ย จะถูกคนหักหลัง ระวัง คนที่ไม่ทำตามสัญญา ให้เสียอกเสียใจได้ สิ่งที่รับปากก็จะทำให้ในเดือนมีนาคมไม่ทำ สองนะคะ ท่านชาวราศีกรกฎเนี่ย จะไปเจอคนที่เขาให้คำมั่นสัญญาแล้วก็ผิดพลาด แล้วก็มาง้อขอโทษด้วยเครื่องบรรณาการต่างๆ ก็แล้วแต่ชาวราศีกรกฎจะรับไว้พิจารณาว่าของมีค่าเหล่านั้นเนี่ยมันก็โอเคแหละหายโกรธก็ได้หรือเปล่านะคะ แต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกัน แต่อย่างที่บอกว่ามันจะมีเหตุการณ์ให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยไม่สบายใจเสียอกเสียใจเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ รู้สึกถูกทรยศหักหลัง ทำไมต้องขายข่าวเรา ทำไมต้องพูดกับเราไม่ดี ถูกติฉินนินทาว่าร้ายต่างๆ แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ เขาก็รู้ตัวว่าเขาผิดนะ ก็มาขอโทษชาวราศีกรกฎโดยมีเครื่องบรรณาการมา เรามาดูกันต่อว่า ความร้อนแรงของชาวราศีกรกฎในเดือนมีนาคมนี้ จะร้อนแรงในด้านไหน โอ้โห เป็นคนที่ทุ่มเทสุดหัวใจ ชาวราศีกรกฎเนี่ยทุ่มเทสุดหัวใจเลยนะคะ รักใครรักจริง รักมาก รักไม้ รักแบบ ทุ่มเทมาก ก็เป็นความสุขของเขาที่เขาได้ทำ ชาวราศีกรกฎมีความยินดีที่จะทำให้ผู้อื่น นะ มันก็เลยรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ ทำดีให้แล้วเขาจะ ตอบรับสิ่งที่ชาวกรกฎทำหรือเปล่า ลุ้นไง สมมุติแบบ เอ้ย ฉันอยากทำสิ่งนี้ให้คนคนนั้นน่ะ เขาจะตอบรับฉันไหม <laughs> อะไรประมาณอย่างนั้นนะคะ นี่คือความตื่นเต้นความร้อนแรง ความร้อนในใจของชาวราศีกรกฎ ฉันลองก้าวออกไปแล้วก็ทุ่มเทลองทำให้เขาดูซิ เขาจะมีปฏิกิริยาอย่างไรกับฉันบ้าง ประมาณอย่างนี้ รอดู รอลุ้นว่าคนอื่นเนี่ย เขาจะมีใจให้หรือเปล่า คนอื่นเขาจะคิดยังไง จิตใจคนยากแท้อย่างถึง ชาวราศีกรกฎก็ชอบทายใจเล่นเหมือนกัน ขี้เล่น ขี้เล่นกับการทายใจ ขี้เล่นกับการลองใจเป็นอย่างมากนะคะ มันคือเรื่องตื่นเต้นของเขา เรามาดูว่าสิ่งใดนะ ที่ทำให้ชาวราศีกรกฎเนี่ย ร้อนแรงได้บ้าง ตะกี้คือสิ่งที่ จะเข้ามาทำให้ชาวราศีกรกฎร้อนแรง และตอนนี้เราก็มาดูว่าอะไรกันเนี่ยที่จะทำให้ชาวราศีกรกฎ รู้สึกร้อน ร้อนเงิน <laughs> ช่วงนี้มีแต่คนร้อนเงินเลยนะคะ <laughs> ต้องมาดูก่อนว่าทำไมถึงเป็นเรื่องเงิน เพราะว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยไม่อยากลำบากเรื่องเงิน นะคะ เก็บเงินเก็บออมขอพ่อขอแม่ขอใครได้ขอหมดอะ <laughs> เอาเป็นว่าไม่เดือดร้อนเรื่องเงิน เป็นเดือนที่ยอมนะคะ ชอบเงินน่ะ เห็นเงินเยอะๆแล้วมันตื่นเต้น มันมีความฟุ้งความจินตนาการว่าเฮ้ย ถ้าเรามีเงินนะ เราจะทำอะไรก็ได้ ชีวิตเราจะมีความสุขมากขึ้น ความทุกข์ของเราก็จะลดน้อยลง ดังนั้นค่ะ ชาวราศีกรกฎอาจจะต้อง ใครที่จะไปจีบราศีนี้อาจจะต้องโปรยสักนิดนึงนะคะ ให้เขาสบายใจรู้สึกแบบว่า ไม่ต้องหวั่นไหว ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีเงินนะ <laughs> ชาวราศีกรกฎเนี่ยชอบความสำเร็จ ชอบประสบความสำเร็จ บ้ายอด้วยนะ ชอบให้คนมายอนะคะ ยอนิดยอหน่อยก็โอนอ่อน <laughs> ชาวกรกฎก็จะแบบว่า เฮ้ยจริงเหรอ ฉันเป็นอย่างนั้นใช่ไหม ก็น่าจะใช่แหละ ขอบคุณนะ <laughs> ฟังแล้วรู้สึกดี ฟังแล้วรู้สึกชอบ นะ ยอยอเข้าหน่อยราศีกรกฎก็ใจอ่อนละ นะคะ ก็ถือว่าไม่ได้มีเรื่องร้ายแรงอะไรสำหรับเดือนมีนาคมนี้ มีแต่เรื่องสนุกสนุก โอเค ชาวราศีกรกฎถ้ามีคำถามก็สามารถที่จะพิมพ์ ราศีแล้วก็บวกคำถามเข้ามาได้นะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อดูดวงดีๆกันทุกวันนะคะ